สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สองร้อยหกสิบหก กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับแล้วก็นะครับผมอย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้ผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบสอง ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับผมพี่ๆอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับมหาเวทมนต์มหามนต์นะครับผมเนี่ยนะครับมหาเวทมหามนต์เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมพระอาจารย์อิฐนะครับผมพัทธจาโรนะครับผมวัดจุฬามณีนะครับผมเนี่ยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับผมชุดสามองค์แบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญชุดท้าวเวสสุวรรณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดสามองค์นี้พร้อมกล่องเดิมนะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการนี้นะครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับวัดจุฬามณีนะครับผมสมุทรสงครามนะครับพศสองห้าสี่ห้านะครับพี่ๆนี่นะครับมาพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาเลยนะครับผม ถ้าหากท่านใดเช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ อันนี้จะองค์ถัดมาครับผมจะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยสดงดงามครับผมชุดนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมพศสองห้าสี่ห้านะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผม องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือองค์ที่สามนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมทั้งสามรายการเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับผมชุดนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม สำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่ๆนี่นะครับอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับผมรุ่นมหาสมปรารถนานะครับผมพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมวัดทรัพย์ลำไยสามัคคีธรรมนะครับ ลพบุรีนะครับผมปีสี่สามนะครับผมแล้วก็วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมกรุงเทพนะครับปีสี่สามเหมือนกันนะครับผมเป็นชุดกรรมการสามองค์แบบนี้นะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมเหรียญ มหาสมปรารถนานะครับผมเหรียญเสมา หมายเลขที่สองนี้นะครับผมชุดสามองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผม อายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับผมปีสองห้าสี่สามนะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับปีสองห้าสี่สามนะครับผมเหรียญเสมานะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สอบถามได้ทุกรายการนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม แต่ละองค์นะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ เสมาปู่หมุนนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาเสโรนะครับอายุหนึ่งร้อยหกปีวัดบ้านจานนะครับปีสองห้าสี่สามนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สองนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมสำหรับตะกรุดหมายเลขที่สามนี้นะครับผม เป็นตะกรุดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับตะกรุดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมวัดตะโกนะครับ นี่นะครับผมมีเชือกพันรอบแบบนี้เลยนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันดูได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมจะเป็น หลวงปู่สวงนะครับพี่ๆนี่นะครับจะมีเหรียญหลวงปู่สวงแล้วก็เป็นรูปภาพเก่าปู่สวงนะครับผมในชุดนี้นะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบเก่าๆเลยนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหรือว่ารูปภาพเก่าหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมรายการนี้จะเป็น เบี้ยแก้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับเบี้ยแก้นะครับผมแล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับผมเป็นหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมอันนี้ก็จะมีเป็นที่หุ้มเบี้ยแก้ด้วยนะครับผมเป็นลายธงชาตินะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเบี้ยแก้หมายเลขที่ห้านี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมด้านหลังจะเป็น รอยจานแบบนี้นะครับผมติดตรงด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่หกครับอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม ด้านหลังจะมีเป็นฝังตะกรุดทองแดงนะครับแล้วก็เป็นผ้าจีวรนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกใน อี พี นี้แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆเป็นพระขุนแผนนะครับนี่นะครับผมในนี้ก็จะมีรูปภาพหลวงปู่ทิมด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมกล่องด้วยนะครับสำหรับขุนแผนหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับขุนแผน ผงพายกุมารนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ หมายเลขที่เจ็ดนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้วยนะครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกองค์เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อผงแช่น้ำเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆนี่นะครับ ปลุกเสกสามไตรมาสนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมรายการที่แปดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารนะครับผมสวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขแปดแล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับรายการที่เก้าองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมผิวสวยสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขเก้าแล้วนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขสิบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นพระวัดระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขสิบแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารย์โรรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายนะครับผมพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมนี่นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมวันนี้ผมจะพยายามลงกล้องให้ดูทุกๆมุมนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมนี่นะครับเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบสามนะครับผมนี้เป็นปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันยันตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมผิวสวยเดิมเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขสิบสามนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมลงยาสีเขียวนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นะครับเป็นเหนือดวงสองนะครับผมลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับผมนี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงนะครับนี่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมตอกโคศิลานะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศิลานั่นเองนะครับออกเมื่อปีหกเจ็ดนะครับพี่ๆฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงสองเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับผม พร้อมกล่องเดิมเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับผมมีสององค์แบ่งปันให้นะครับผมนี่นะครับมีสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับดูนะครับผมการลงยานะครับผมสวยมากนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม บารมีสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอายุแปดสิบปีนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับผมนี่นะครับพ่ออีนะครับผมหรือว่าพระอุปชาอีนั่นเองนะครับผมวัดสัตหีบนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่ออีนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบหกนะครับผม นี่นะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมในงานฉลองนะครับผม หล่อพระพุทธรูปนะครับผมวัดสัตหีบนะครับพศสองสี่เจ็ดสามนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ
หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมรุ่นแรกนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับจอบหลวงพ่อไปนะครับผมวัดกำแพงนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผม นี่นะครับ
นี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมคล้ายๆรูปหล่อนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม รายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ใต้ฐานนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับจะพยายามลงกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สามร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมวันนี้จะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับผมเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมห่วงเชื่อมด้วยนะครับผมปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการที่ สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับ หมายเลขนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปู่หมุนนะครับผมอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ ปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับต่อโค้ดกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับพี่ๆอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมตำบลจานะครับผมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับผมเขตอุดมศักดิ์นะครับพี่ๆเหรียญกรมหลวงองค์นี้นะครับผมราคานะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้เลยครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับผม เขตอุดมศักดิ์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม ผิวสวยเดิมนะครับผมเป็นเหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผม องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเป็นเหรียญพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับผมพ่อแดงองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมถ้าหากว่าผมลงกล้องไปไวอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพกันได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมของทางช่องผมนะครับ อย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ